น อยากจะเดินตรงหรือว่าอยากจะเดินพิการเหมือนอย่างนั้นไปตลอดถูกไหม <laughs> มันเสียทรงนะถ้าเดินอย่างนั้นน่ะ
เออ มีเด็กคนนี้คนเดียวของกู
สวัสดีค่ะ มาหายายอีกแล้วนะคะยาย
โอ้เสียค่าส่ง2 บาทเองว่ะเมื่อกี้ใกล้
เอา อ๋อจะคุยตามมา <laughs> เออคุย
เรื่องแล้วมั้ง
ๆเออ
มาหายายอีกแล้วค่ะวันนี้
กูยายจะกินหอยจ้อ
มาดูแลยายอีกรอบสองแล้วนะคะ
หอยจ้อดีๆอ่ะ ห้าลูกหกลูกอ่ะ
กล้ามเนื้อแกแบบ ไม่ค่อยจะแข็งแรงก็เลยมา
200หรือไงหอยจ้อดีๆอ่ะ เลยซื้อแถว
คลายเส้นมารีดเส้นให้แกมากระตุ้นเส้น
เออกูบอกให้เขาดูให้เขาแบบไม่ต้อง
ให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น
ไปซื้อเองต้องเสียค่าส่งอะไรเงี้ย
ฝากช่องยายนุชคนตัวเล็กด้วยนะคะ หมอนุชนวดแก้อาการนะคะ เบื้องหลังนะคะ
เออ เออ
ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดชมนะคะ
ห้าลูก 10 ลูก
ใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องเส้นเรื่องข้อติดข้อยึด
บาง อีกร้านหนึ่ง 10 ลูก 280 นะ
หรืออาการเป็นยังไง
ก็ไม่แพงอ่ะเออ10 ลูกอีกร้านหนึ่งหกลูก200
โทรมาได้นะคะ 0844256145 ยินดีแนะนำนะคะ และยินดีไป
เออ
ดูอาการให้นะคะ
ไม่รู้กูว่าจะซื้อให้
มาค่ะมาดูยายกันค่ะ
ซื้อหกลูก 200ก็ได้มั้งถูกหน่อย เป็นเศรษฐี
ชึบ
ไม่รู้ ไม่รู้ มันมีพวกไอ้เกี๊ยวปลาเกี๊ยวเปิดอะไร ก็บอกอร่อยคนบางพระเกี๊ยวปลา
นี่ค่ะ ยายนี่เกเท่าไหร่นะ65เนาะ
ไม่รู้
มาคลายค่ะ คลายกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น กระตุ้นกล้ามเนื้อ
แต่ไปค่าแผงหนึ่งก็
กระตุ้นกล้ามเนื้อกระตุ้นเส้น
ถ้าเป็น 10ลูกก็สองอีกเจ้าหนึ่ง280เขาบอกอร่อยเจ้านี้ เออ
แต่ดูแกก็แบบ
เออก็น่ากินลูกมามันก็สั่งไปกินเลย
สดชื่นขึ้นนะวันนี้ ไม่เหมือนวันนั้นวันนั้นนี่แบบ
ลูกมามันก็สั่งไปกินเลย10ลูก 280 อ่ะ
หน้าไม่สดชื่นเลยอ่ะ
ค่ะ
เออ
คลายเส้นก่อน
เออ อร่อยจริงเปล่า
แกเท่าไหร่นะ60กว่าเนาะ
เออ
ไม่เก็ตน่าจะ60ต้นๆน่ะ
เออเขามีเกี๊ยวปลาอร่อย แถวบางพระเขามีเกี๊ยวปลากูอยากจะกินเกี๊ยวปลาแห้งอร่อยป่ะ ร้านไหนอะ
คลายกล้ามเนื้อก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะรีดเส้นต้องคลายกล้ามเนื้อก่อนนะคะ
อ๋อ ร้านนู้นอร่อยอ่ะกูไปกินวันนั้นไม่อร่อยเลย เออ กูชอบมาก เลย ถ้าร้านนู้นเออวันนั้นกูไปนั่งกิน
วันนี้เข่าตาเอาใส่ไว้ปวดอยู่ไหมเอ่ย
อืม กูก็เลยแดกก็หาแดกตอนนี้แดกได้กูแดกใหญ่แล้วมาก70อีกแล้วไอ้เหี้ย เออขึ้นอีกกิโลแล้วหมอบอกให้กินไข่ขาวให้กูกิน5 ใบอีกโอ้
<laughs> นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะรีดเส้นเราต้องคลายกล้ามเนื้อก่อน คลายเส้นก่อน ผ่อนคลายก่อน
มันไม่เอา ไอเอกูก็ให้น้ำมันน้ำปลาไว้เยอะแยะเลยน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มาแล้วแต่กูจะไปใส่บาตรมันไม่ไปกับกูมันเผื่อจะมาถึงกูกูต้องไปหาหมอด้วย29เออพรุ่งนี้มันมาแต่กูก็
คลายกล้ามเนื้อก่อนนะคะ
เออแต่ลูกจ้างเขาหยุดถึงวันที่2อ่ะ แต่กูก็จะไปกับลูกจ้างใส่บาตรเดี๋ยวเขาพากูไป
เส้นนี้แข็งมากเลย
เออเนี่ยกูจะทำซอยหนึ่งเนี่ยให้น้อยมาแล้วมันจะมาหรือมันช้ามันมืดแล้วใช่ไหมตี6 โมงตี 5จะมาเงี้ย มาลำบากเขาเงี้ยลูกจ้างมันไม่มีรถ
เอาปกติ มีกล้องสองตัวเอาไปไว้ไหนละตัวหนึ่ง
ตาแกเอาลงมา
ตาแกไม่รู้เรื่องแกเอาไปทิ้งหมดแล้วกองเปิ้ลใส่
อ้าว
แกเอาไปใส่กระแป๋งไว้
กระแป๋งไปแล้ว
เอาไปใส่ไว้ทำไม ทำไมไม่เปิดไว้
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
เอาลงมาทำไมอ่ะ
แก้ว กล้อง ลูกกูก็เอากล้องแล้วก็ติดโทรศัพท์ไว้ดูแม่ไว้ดูตาว่า
ตาเอากล้องลงมาทำไม
ไปล้มในห้องน้ำพ่อกูเอาไปทิ้งหมดแล้ว
เอาทิ้งแล้วเหรอ
เออ
เอากล้องลงมาทำไม
แกไม่รู้เรื่องอ่ะแกก็ทิ้ง แก้วเกิลกูซื้อมาให้เขากินเบียร์แกยังกินทิ้งเลย แกกะแกนะ
<laughs> เอากล้องมาทำไมเผื่อขโมยเข้าบ้านลูกชายจะได้เห็นหลานชายจะได้เห็น
แล้วไปกลางตื่นมาตี 3 ตี 4แกบอกแกทำบ้านสะอาดหมดเลยแต่เปล่าลูกจ้างจ้างมาแกบอกแกทำเองหมด
ได้อะไรเนี่ย
คลายกล้ามเนื้อให้ยายก่อนนะคะ
เออ
ฮะ
ได้อะไรลองนะ
ก็แกไม่รู้เรื่อง
ไหน ไม่มีอะไร
ก็เป็นอย่างนี้พี่เอบอกไม่รู้จะทำยังไง ก็บอกถ้าไปอยู่ไอ้นั่นน่ะมันแพงด้วยนะ ไอ้คนชรา
ยายอย่าเกรงนะ ยายอย่าเกรงนะคะ ต้อง
อืม
นวดแต่ละครั้งรักษาแต่ละรอบไม่เหมือนกัน
เออ นี่จ้างก็ถูกว่าดูกูดูเขาด้วยซื้ออะไรให้กินแค่ 15,000 มันถูกก็โอ้
ต้อง ดูขึ้นไปเรื่อยๆ แต่วันนี้คลายเส้นก่อนค่ะก่อนรีดเส้นนะคะ
มีหมอนวดมายังบอกเลยว่าถูก
ต้องคลายกล้ามเนื้อก่อนค่ะ
ก็ป้าให้ดูสองคนดูป้าด้วยใช่ไหมแล้วดูพ่อด้วย ต้องซื้อหาอะไรให้แกกิน กูไปนึกถึงร้านร้อยเด็กอีไก่อ่ะเขาวันนี้ลูกจ้างกูบอกบาร์เขามีชื่อนะไก่เนี่ย
นวดรักษาไม่ได้นวดตามสเต็ปนะคะ
กูอยากกินนะนึกถึงสลัดไก่เขาอะนะ
ถ้ารู้จักวิธีนวดรักษาเนี่ย รู้จักแก้อาการเนี่ย สบายมากค่ะ
เออ
แต่อยู่ที่ใจนะคะว่าหมอแต่ละคนจะมี
ลูกจ้างมันเปิดอาจารย์ไปดูเปิด
วิธีรักษาของแต่ละคน
ไอ้ ที่ว่า
แต่หมอนุชรักษาตามวิธีของหมอนุชนะคะ
เปิดที่ไหนทางนู้นอ่ะ อยู่ทางในทางนู้นกูก็ไม่รู้ที่ไหน
ประสบการณ์ค่ะ แต่ไม่ผิดหวังนะคะ
เออเอออร่อยที่หายนะ
หายมาหลายคนแล้วค่ะ
ยำเกี๊ยวปลาก็อร่อยของเขาของเขาก็อร่อยยำเกี๊ยวปลาอะไร เออ อร่อยนะ
แล้วทีนี้เป็นที่ตรงนี้แหละ
ตัวนึงอ่ะ300 กว่านะเดี๋ยวนี้แกขายอ่ะ
วันนั้นกังวลกลัวแจนอนตะแคงไม่ได้
ตาเซ็งตายกูว่า
กังวลมากเพราะว่าเรายังไม่รู้จักไง
ป่านนี้ลูกสาวก็คงแก่แล้วเหมือนกันโตแล้วเหมือนกันอ่ะลูกสาวเขาอะนะ ลูกสาวก็อยู่ช่วยอยู่แต่เซ็งคงตายแล้วมั้ง
คลายก่อนนะคะคลายกล้ามเนื้อก่อนนะ
เออ เออ
นวดรีดเส้นต้องมียาหม่อง กับออยผสมกันเพราะว่า เวลาเรารีดเส้นลูกค้ามันจะได้ไม่เจ็บ ไม่เจ็บมือเราไม่เจ็บลูกค้า แต่ถ้านวดมือเปล่าๆระบม
นี่วันนี้เขามาแล้วกูไม่โทรหาเขาเนี่ย
<laughs>
เออเนี่ยน้องชายกูไปรับมาแล้ว ลูกจ้างเขาบอกอย่าให้กูบีบมันเป็นเบาหวานบีบไม่ค่อยได้ บีบน้อยๆได้
บีบน้อยๆได้เบาหวานนะแต่บีบแรงไม่ได้
เออ เออแต่เขาชั่วโมงละ200เองไอ้สกายไม่เป็นอะไรหรอกเราบอกเขาบีบเป็นเบาหวานเขารู้เขาบีบเบา
เป็นเบาหวานเป็นเบาหวานเราบีบได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ไม่แต่ว่าเน้นหนักไม่ได้มันจะมีจุดอย่างฝ่าเท้าอย่างเงี้ยเราจะจี้ไม่ได้
เน้นหนักไม่ได้เขาบอก เออเขาบอกว่าเน้นหนักไม่ได้ต้องบีบเบา
คลายกล้ามเนื้อให้คลายกล้ามเนื้อกระตุ้นกล้ามเนื้อเฉย
ๆสองร้อยน่ะ เลย นี่เขารู้เขาบอกเขาบีบเบาเขารู้ว่าเราเป็นอะไร เขาเบาให้เราเปล่าอ่ะ เนี่ย ตาบอกก็ไม่รู้เรื่องบีบใหญ่สิ
ๆขอลงก่อนนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องยายนุชคนตัวเล็กนะคะหมอนุชนวดแก้กันนะคะ8
เออ
นาทีแล้วขอลงก่อนนะคะเดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะ
เออ